สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางด้วยจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์นอกจากขอบคุณทุกกำลังใจจ้า เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นอกจากเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจะมีทั้งหุ้นนิเคอิหุ้นห้างเซ็งลาวพัฒนาฮานอยรัฐบาลไทยจ้าแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่21เดือน12วันพฤหัสเราจะมาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้าก่อนสิไปรับชมนิเคอิของวันที่21มื้อนี้เนาะจากกระเดียวมาเบิ่งผลของ มื้อวานกันก่อนจ้าให้เข้าตัวใดแบบใดสีได้เข้าใจกันเนาะจ้า สำหรับผลของมื้อวาน นิเคอิรอบเช้าเด่นอยู่ที่10วิ่งลูดจ้า สำหรับผลของรอบเช้าบนออก941โอ้โห41มื้อวานนี่มารอบบ่ายมื้อนี้มาออกรอบเช้าถือว่าโชคดีจับตัวเดิม14เข้า14ไปจ้าสำหรับ รอบเช้า บนจ้าสุดปังมาตัวเดิมได้อีกอ้าวเด่น1วิ่งรูด1มาจ้า2ตัวล่างรอบเช้าออก02โอ้โหพี่น้อง FC จ้าโพดโพบักโม่บักแตง จับคู่พลาดไปจ้า03 04 07 02 07 09นอกจาก01ตามด้วย05มา02ถือว่า เสียดไปเขาเด่น0วิ่งรูด0จ้า โอ้โหใส่วิ่งใส่รูดฐานนำไปวิ่งรูดตรงๆเด้อจ้า02รอบเช้าถือว่าปังเนาะจ้า แต่ว่าเน้นบ่ถึกตัวเนาะจะสำหรับตัวเน้นก็เน้น13กับ18เนาะมาตัวเดิม1441สำหรับรอบบ่ายจ้า5กับ4วิ่งรูดจ้าสำหรับผลของรอบบ่าย594เอา594ก็มาครบ3ตัวบนตัวละพี่น้อง เด่น5 5 4 9 3ตัวโต๊ด4 5 9กับ3ตัวโต๊ดจ้าโอ้โหเด่นหาวิ่งรูดหาของเฮามาลักลอยได้อีกจ้ารอบเช้าครบ3ตัวบนจ้า5 9 4เนาะจ้า2ตัวบนก็คือ94เข้าไปที่49เน้น47 48มา49ค่ะพี่น้องจ้าสำหรับตัวเน้นเฮาจ้า ล่างออก55 55กับบ่ได้จับ55เบิ้ลเนาะจ้าโอ้โห53 57 58 59 51กับมา55เข้าเด่น5วิ่งรุ่น5ไปจ้าสายวิ่งสายหลุดโอ้โหเด้งกระจาย เด่น4วิ่งรุ่น4ของเฮาก็ถือว่าเด้งๆกันเลยที่เดียวเนาะจ้า สำหรับผลนิเคอิของมื้อวานตามนี้เลยจ้าโอ้โห สุดปังมื้อนี้เนาะจ้ากะ ยินดีกับคนที่ตามด้วยจ้าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาก็ตามกันต่อลุ้นกันต่อกับนิเคอิของมื้อนี้กันเลยเนาะจ้าแนวทางสิ ปังหรือบ่สิมาให้ตามสูตรอีกหรือบ่มื้อนี้อันนี้ก็รอลุ้นอีกที่หนึ่งจ้า เบิ่งไว้เป็นแนวทางจ้าถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้า ตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดผิดพลาดประการใดกะ แอดจอยขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยละกันเนาะจ้าขอย้ำว่า เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้า สำหรับ หุ้นห้างเซ้งนี่ ขอลงให้มื้ออื่นตอนเช้าละกันเนาะจ้าเพราะว่ามื้อนี้บ่ไหวแล้วเนาะ มื้อนี้ลงแนวทางไปหลายแล้วจ้ะทั้ง ฮานอยกับ2สูตร ลาวพัฒนา นิเคอิอีกสำหรับห้างเซ้งก็ถือว่าปัง ตอนเช้าๆเจอกันจ้ะมื้อนี้สายตานี่คือเริ่ม สายตาเริ่มเอียงแล้วจ้ะมื้อนี้ขอพักไว้ก่อนจ้ะสำหรับหุ้นห้างเซ้งเจอกันตอนเช้าๆจ้าสำหรับนิเคอิรอบเช้ามื้อนี้เด่นอยู่ที่5กับ4วิ่งรูดจ้า จับคู่เด่น5วิ่งรูด5มี51 52 59 54 50ตามด้วย57เด่น4วิ่งรูด4จับคู่4 42 49 40 46ตามด้วย47สำหรับเด่นรอบบ่ายจ้า76วิ่งรูดจ้า จับคู่เด่น7วิ่งรูด7รอบบ่ายมี70 79 71 74 75ตามด้วย72นี่คือเด่น7วิ่งรูด7รอบบ่ายเด่น6วิ่งรูด6รอบบ่ายจับคู่มี69 61 62 64 60 เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้าว่ามักว่าชอบตัวเดียวกันหรือบ่เนาะจ้า รอบบ่ายขอเน้นอยู่ที่ 62 64 71 79 42 4 40 57 52จ้า สำหรับแนวทางนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่21มื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาตัวเน้นขอให้มาตัวจอละกันเนาะจะขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าขอให้มาแบบปังๆเลยละกันเนาะจ้ามื้อนี้ขอบคุณทุกการรับชมจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า